ឆាឆាឆា
องค์การบริหารส่วนตำบลทับราช ขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีแซนโดนตา ตำบลทับราช ประจำปี 2567
អូយដូនតាដូនតាមួយឆ្នាំមានម្ដងអើយ
ในวันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.
ចូលប្រសា 3K មិនមានពីរដងផងយើងទៀងកូនទៀងបង
ณ
ប្រុសទៀង ស្រី អាខ្លះ គេមាន ចង្ហាន់ សាច់
โรงเรียนบ้านโคกไพร ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา
អាខ្លះចង្ហាន់ ត្រី
จังหวัดสระแก้ว
អាខ្លះគេមានចង្ហាន់សាច់អាខ្លះគេមានចង្ហាន់ត្រីផងយើងបងប្អូនប្រុសស្រី
ชมขบวนทั้ง 17 หมู่บ้าน
ជាតិនេះយើង កើត មក សត្វ បាក់
และโรงเรียนในเขตพื้นที่
យើង
มีการประกวดขบวนแห่ประเภทสวยงาม
ទៀនជាងខ្លួននៅរស់យើងខំធ្វើបនអយទៀនទៅជាងខ្លួនយើងនៅរស់អូយដូនតាដូនតាមួយឆ្នាំមានម្ដងអើយអើយមែនហើយខំធ្វើបន
กิจกรรมประกอบด้วย ขบวนฟ้อน ขบวนแห่ ขบวนหาบเครื่องเส้นไหว้
พัฒนากิพลิกโดนยายโดนตา จากโบราณปีเดิมถ้าอาสมัยซับไงกี่เฮาสมัยวัยรุ่นกี่มันเคย
พร้อมรถแห่วารีศิลป์อีสาน รถแห่อาจารย์โอมจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ขอเสียงเขมรหน่อยแล้ว อาบองเพอเกิดพงหมัดมาวงเมียนแก้วมวยกันละบองเพอเกิดพงหมัดมาวงเมียนแก้วมวยสำตานังนาละคุยจะมาเลิงโปรยเมียนแก้วมวยเพอมาเอ่ยมาพงแก้วนอ แน่นอเจิดตัวนอขมาดจำเอ่ยแก้ว อากินเหล้าหลายคนละโอพอน้ำมนแก้วมีใบเดียวเอ้ยอากินเหล้าหลายคนละโอพอน้ำมนแก้ว